สวัสดีครับแฟนๆช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราเจอกันทุกวันแบบนี้หน้ากล้องวันละสามคู่จัดไปนะครับ และเหมือนเดิมฝากไปด้วยกลุ่มกระแสต่างประเทศ ไลน์ แอท เจ ดี สามสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับก็คลิปแรกหน้ากล้องสามคู่จากสองลีกนะครับไปเริ่มที่เวลาตีสองครึ่งไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเวสต์แฮมอันดับสิบสี่จะเปิดบ้านเจอฟูลแลมอันดับเก้าครับเวสต์แฮมเนี่ยยี่สิบสามแต้มล่าสุดบอลเปลี่ยนโค้ชเลยนะครับใช้แกรมพอตเตอร์คุมนัดแรกบุกไปแพ้วิลล่าใน เอฟ เอ คัพมาหนึ่งต่อสองนะครับตัวหลักๆก็จะรอโบเวนอันโตนิโอยังลงไม่ได้นะครับแกนหลักๆก็เป็นคูดูสปาเกต้าซัมเมอร์วิลข้างหน้านิคลาสฟูครุกนะครับเจอกับฟูลแลมสามสิบแต้มล่าสุดเปิดบ้านถล่มวัตฟอร์ด สี่หนึ่ง ใน เอฟ เอ คัพตัวหลักก็ตราโอเรอันเดสเปเรราเลสอีโวบีหน้าเป้าน่าจะปรับมาใช้ราอูคิมิเนสบ้างนะครับเจอกันนัดแรกเสมอ หนึ่งหนึ่ง บ้านฟูลแลมครับคู่นี้เปิดมาเสมอไหนเสมอกันนะครับกระแสต่างประเทศไหลเวสต์แฮมเต็มๆนี่จะเป็นการคุมทีมลงเล่นในบ้านนัดแรกของกุนซืออย่างแกรมพอตเตอร์กุนซือใหม่นะครับพี่เหยียดดูแล้วเนี่ยแม่โมเมนตัมไหลมาเหมือนกันนะครับฟูลแลมเล่นเยือนก็ใช่ว่าจะชัวร์ครับเกมแบบนี้วัดใจเวสต์แฮมปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็เบียดชนะได้เลยนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตีสองครึ่งครับไปดูไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น รองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอไมนซ์อันดับสี่นะครับเลเวอร์สามสิบห้าแต้มเกมล่าสุดบุกไปเบียดชนะดอร์ทมุนด์มาสามต่อสองนะครับตัวหลักๆก็เหมือนเดิมครับกรานิตชาก้าแอนดริชฟริมปงกริมาโดข้างหน้าพาทริกชิกฟอเรนเวียตนะครับเจอกับไมล์ยี่สิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะโบคุมมา สองศูนย์ นะครับปัญหาคือนาดิมอาเมรี่ติดโทษแบนครับแนวรุกก็มีพอลเนเบิลอีแจซุงกองหน้าโจนาธานเบอร์กาดนัดที่แล้วยิงสองประตูนะครับเจอกันล่าสุดฤดูกาลที่แล้วนี่เลเวอร์ชนะไปกลับในบ้าน สองหนึ่ง เกมเยือน สามศูนย์ ก่อนเกมเลเวอร์เป็นต่อพอสมควรนะครับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยตอนนี้ตามหลังบาเยิร์นสี่แต้มผลงานชนะมาเก้านัดติดต่อกันทุกรายการนะครับหมายว่าไมล์ช่วงหลังก็ดีนะครับชนะในลีกมาสามเกมติดแต่กระแสไหลเลเวอร์เต็มๆเล่นในไบอารีนาด้วยนะครับเลเวอร์เครื่องติดครับดูแล้วการันตีหนึ่งประตูไปลุ้นประตูที่สองครับปิดท้ายเวลาตีสามอีกคู่หนึ่งในพรีเมียร์ลีกนะครับไปดูบิ๊กแมตช์เลยครับนอตติงแฮมฟอเรสต์อันดับสามจะเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลจ่าฝูงฟอเรสต์สี่สิบแต้มล่าสุดเปิดบ้านชนะลูตัน สองศูนย์ ใน เอฟ เอ คัพก็พักตัวผู้เล่นแทบจะยกชุดเหมือนกันนะครับดังนั้นพวกคารามาซันโอดอยอีลังกามอร์แกนกิดไว้คริสวูดจะกลับมาเป็นตัวจริงนะครับในขณะที่ลิเวอร์พูลสี่สิบหกแต้มล่าสุดก็เปิดบ้านถล่มแอคคิงตัน สี่ศูนย์ ก็พักแทบจะยกชุดเหมือนกันนะครับตัวหลักอย่างกราเวนแบกแม็กอลิสเตอร์ซาร่ากักโปหลุยดีอาสพร้อมกลับมาเป็นตัวจริงนะครับเจอกันนัดแรกท่านจำกันได้ฟอเรสต์เป็นฝ่ายบุกชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับเอาง่ายๆลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้แพ้นัดเดียวก็คือการแพ้ฟอเรสต์คาบ้านนั่นแหละครับแน่นอนก่อนเกมเขามองลิเวอร์พูลบุกมาเป็นต่อนะครับแม่เกมนี้ลิเวอร์พูล passion มาเต็มเหมือนกันนะครับฟอเรสต์เองจะว่าไปผลงานช่วงหลังนี่ชนะมาเจ็ดนัดติดต่อกันทุกรายการถือว่าเป็นงานไม่ง่ายสำหรับลิเวอร์พูลเลยนะครับถ้าดูจากฟอร์มของฟอเรสต์ชั่วโมงนี้ครับเกมแบบนี้วัดใจนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับพี่ใหญ่บอกว่ามีโอกาสยื้อเอาแต้มได้ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยกระแสไหลฟอเรสต์ด้วยนะครับ สรุป สาม คู่ครับ หน้ากล้องพี่เอกชอบไปที่เวสต์แฮม ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากไว้ด้วยกลุ่มกระแสต่างประเทศ ไลน์ แอท เจ ดี สามสาม ครับ ขอทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ